จ้า สาวคำหล้าเด้อจ้า เก็บหมากบวบคือเก่าจ้ะพี่น้อง โอ้ย ช่วงนี้บ่มีอันคลิปหยังให้พี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะ นอกจากเก็บหมากบวบเนาะจ้ะ มาเด้อ มาเก็บหมากบวบนำสาวคำหล้าเด้อ นี่หมากบวบงามๆ อนุญาตเด้อ ได้ใส่มีดใส่ฟ้า เขาเอามาในกล่องให้เห็น หมากบวบนี่มีแต่หน่วยงามจ้ะ หน่วยอ่อนงามๆ สาวคำหล้าสิบ่ตัดใหญ่หลายเด้อจ้ะ สาวคำหล้านะ ตัดหน่วยน้อยจ้ะ เพราะว่าใหญ่หลายอันอยู่นี่เขาบ่นิยมกินเนาะจ้ะ มาเด้อ เก็บหมากบวบนำสาวคำหล้าเด้อจ้า นี่หน่วยงามๆ จ้ะ งามบ่ ประมาณนี้จ้ะ ใหญ่ประมาณนี้จ้ะ สาวคำหล้าตัดเลย ก็หลายอยู่จ้ะ ก็พอได้อยู่จ้ะ ส่ำนี้สาวคำหล้าก็เอาเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ามื้อหนึ่งตัดมื้อหนึ่งเนาะจ้ะ คันบ่เอาส่ำนี้บ่ได้เนาะจ้ะ ไปทางนั้นบ่จ้ะ อีอยู่พี้ก็งามอยู่จ้ะ หน่วยก็พอดีประมาณนี้เนาะจ้ะ พอดีแซ่บเนาะจ้ะ ว่าซี่ซะ พอดีแซ่บจ้า จวดๆ นำสาวคำหล้าเด้อจ้า สาวคำหล้ามีแนวแล้วเด้อ เพราะสาวคำหล้าเก็บแนวมันไว้อยู่จ้ะ ผู้ใดอยากได้ละเม้นมาเด้อ สาวคำหล้าสิฝากให้ ถ้าไปซื้อเขาก็บ่แพงเนาะจ้ะ เพราะว่าอันราคามันก็พอฟังได้อยู่นะ อยู่พี้นี่เขาเจ้าขายกันเป็นซองเนาะจ้ะ หมากบวบจ้า เขาขายกันเป็นซองเนาะจ้ะ ซองหนึ่ง 6,000 ก็ประมาณ 10 บาทเนาะจ้ะ 10 บาท ได้หลายอยู่จ้า หลายบ่จ้า สวยไหม มาเด้อ มาเก็บอันหมากบวบนำสาวคำหล้านะ อ๋อ หน่วยนั่นสาวคำหล้าบ่เห็นเด้อจ้ะ แนมอยู่ไกลจ้ะ นี่ งามอยู่ พอดีกินส่ำนี้จ้ะ โอเคจ้า ก่อนสิลากันไปเนาะจ้ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์อีกตื่มเนาะจ้ะ หมากบวบสาวคำหล้าจ้ะ งามบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวคำหล้าแหน่เด้อจ้า มื้อหน้าตัดแล้วสาวคำหล้าสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะ โอเคจ้ะ บ๊ายบาย